รู้ตัวว่าไม่มี ตอนนี้ก็กำลังสร้าง ตอนนี้ก็ทำทุกอย่าง เพื่อเราสองคน หายดี อย่าเพิ่งมองข้าม อย่าเพิ่งทิ้งกันตอนฉันไม่มี รอสักคิดรอฉันนะ คนดี อยู่กับฉัน
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่ฟิล์มนราไวนิลนะคะ ก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งลูกค้าจากหน่วยงานราชการเอกชน แล้วก็ลูกค้าทั่วไปนะคะ ที่ให้การสนับสนุนฟิล์มนราไวนิลมาเป็นอย่างดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องปริ้นสติกเกอร์ของเรานะคะ สีสดแล้วก็คมชัดมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ มุกจะพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องปริ้นของเราค่ะ ว่าเขาทำงานกันยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะห้องนี้ก็จะ เรียวมากค่ะทุกคนเพราะว่ากำลังทำโฟมบอร์ดเครื่องโฟมบอร์ดเคลือบสติกเกอร์อยู่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องปริ้นไวนิลขนาดใหญ่ค่ะกำลังเปลี่ยนผ้าอยู่ค่ะ ก็จะเป็นเครื่องที่มีสีสดแล้วก็คมชัดมากเลยค่ะ แล้วก็อยากขอทุกคนอยากขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาใช้บริการฟิล์มนราไวนิลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถูกใจน้องจังเห็นดังเต้นดงมาแต่ไกลพี่เป็นคนที่ไหนนครศรีหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็กระบี่สุราษฎร์ธานีเมืองห้อยเท้าคนชุมพรไม่ละบาวไม่อยากเดาอยากทำแล้ว